สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการแกะกล่องของรักครับ วันนี้ผมก็ได้ไปสั่งหนังสือมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเนาะว่าหนังสือที่ผมสั่งมาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปแกะกันเลย อุปกรณ์พร้อมกรรไกร เรียบร้อยครับ ก็แกะเสร็จแล้วเนาะ ก็หนังสือที่ผมสั่งมาในวันนี้ครับ ก็คือเรื่อง ยอดนักปรุงโซมะครับ อ่า เป็นหนังสือที่อยู่ในอุดมคติของนักอ่านหลายๆท่าน ไม่ได้ตัวเนื้อเรื่องนะครับ เป็นที่ตัวกระดาษเนาะ กระดาษอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ Green Leaf Paper ใช่ครับ กระดาษเป็น Green Leaf Paper ในเมื่อ น่าจะหลายปีแล้วครับ แต่อยู่ในราคาแค่หกสิบบาทเท่านั้น โอ้ ถ้าเทียบกับยุคนี้แล้วมันค่อนข้างต่างกันเลยเนาะ ยุคนี้ก็เก้าสิบ ร้อย สองร้อยยี่สิบอะไรเงี้ย มันต่างกันนะครับ อ่ะ เรื่องนี้จริงๆมีประวัติกันมานิดนึง ที่ซื้อมาด้วยนะครับ ว่าเพราะตอนเด็กเคยซื้อเรื่องนี้มาเล่มหนึ่งแต่จับเล่มยี่สิบสี่มั้งถ้าจำไม่ผิด เล่มที่มีเจ้าตัวนี้ ผมยังไม่เคยอ่านนะ มีคนเนี้ยเป็นเป็นหน้าปก มีเป็นหน้าปกที่อยู่ในเนี้ย อยู่ที่อยู่ตรงเนี้ย ใช่ แต่จำเลขไม่ได้ แต่จำเล่มไม่ได้ ก็ อันนี้ได้มาจาก อะไรเพจ ไม่ใช่เพจประมูลเขาเรียกมา มาจากเพจเพจหนึ่งนะครับ แล้วพ่อค้าไปประให้ให้ประมูล ใช่ ก็ได้มาในในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ไม่รวมส่งนะ รวมส่งก็บวกนิดหนึ่ง แต่ต้องขอชื่นชมพ่อค้าท่านนี้นะ เขา เขาห่อบับเบิ้ลมาได้หนามาก แล้วก็ยังมี กระดาษกันกระแทกอีก ดีมากเลยครับ ถึงจะเป็นสภาพที่ค่อนข้าง ไม่ไม่ได้ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร เป็นสภาพบ้านที่ยังมีรอยบุบรอยอะไรเนาะ แต่เขาส่งมา แพ็คมาหนาแน่น แน่นอนครับว่าไปรษณีย์ไม่ทำเสียหายแน่นอน ถ้าแพ็คมาหนาแน่นพอนะครับ ถ้าแพ็คมาไม่หนาแน่นอ่ะ จะโทษไปรษณีย์ก็อย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ ต้องโทษ ต้องโทษพ่อค้าด้วย เราก็ต้องเข้าใจว่าไปรษณีย์มันก็ไอ้นั่นแหละ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดูของแต่ละเล่มคร่าวๆดีกว่าเนาะ อันนี้เล่มหนึ่ง สวยนะ ผมค่อนข้างชอบลายเส้นเรื่องนี้มากเลย ชอบจริงๆดูอนิเมะก่อนแล้วมันค่อนข้างมีฉาก service เยอะแยะมากมายเลย แต่มันไม่ใช่แนวการ์ตูนสิบแปดบวกเนาะ มันจะแต่มันจะมีฉาก service เล็กๆน้อยๆ ในตอนนี้ผมยังไม่เคยอ่านก็เลย แต่ก็เลยยังไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นแนวไหน แต่ก็ยังมี ยังมีตัวที่ชอบอยู่ เคยเห็นมันผ่าน อู้ สำหรับคนเคยอ่านบอกช่วยบอกด้วยนะก็ได้นะครับ ว่าเรื่องเนี้ย จบดีไหม เพราะผมไม่ไม่เคยอ่านเลย ไม่ไม่เคยดูอนิเมะด้วย เคยดูแค่ตอนแรกตอนเดียวที่ทำ อ่าเขาเนี่ยไอ สเต็กมันอะแค่ดูแค่ตอนนั้นตอนเดียว ใช่ อืม มันมีเท่าไหร่สามสิบสองเล่มจบไหมหรือว่าไม่ไม่ใช่ น่าจะใช่นะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดก็ผมก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง อู้ ดีนะเนี่ย เป็นกระดาษ โอ้โห ถ้าในยุคนี้มีราคานี้กับกระดาษแบบนี้นะ มันจะสบายมากเลยครับ โอ้ อ่า เรียบร้อยสิบหกเล่ม สิบหกเล่มนี่น่าจะถึง ช่วงครึ่งๆแล้วแหละ ด้านในกระดาษของท่านนี้ก็ปกตินะครับ ไม่มีรอยเหลืองไม่มีอะไร สภาพบ้านสวยงามเลยครับ เดี๋ยวผมไปตามอ่านแล้ว เดี๋ยวจะมาลองเกริ่นๆให้ดูนะครับ ว่าเรื่องนี้ ถ้าใครยังไม่ตามก็เดี๋ยว แนะนำ นะครับว่าควรตามไหม อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปเปิดกล่องในวันนี้ เปิดกล่องของเราส่วนมากมันก็จะเป็นหนังสือมือสองแบบนี้แหละครับ ถ้าเป็นหนังสือมือหนึ่งมันก็นานๆมาทีเนาะ เพราะเรื่องที่ผมตามมันค่อนข้างน้อย ผมจะ อ่านหนังสือเก่าๆที่อยู่ในความทรงจำมากกว่าครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ช่วยติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมา คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ